คลิปนี้เราพามาเที่ยวยอดเขา titlis และเดินทางไปยังเมือง Interlaken เพื่อไปล่องแม่น้ำ Brienz และนั่งรถไฟสายคลาสสิก Rothorn Bahn ติดตามชมครับ
สวัสดีกับเช้าวันที่สามครับ วันนี้เราจะเดินทางไปที่ ยอดเขา titlis จาก luzern ไป titlis ตอนนี้อยู่บนรถไฟ รอบ เก้าโมงสิบ ไปถึงเอนเกลเบิร์กประมาณ สี่สิบห้า นาที แล้วก็นั่งรถเมล์ต่อไปประมาณ ห้า นาที แล้วก็ไปขึ้นกระเช้า เดี๋ยววันนี้เป็นยังไงไปดูกัน titlis เจอกัน ตอนนี้ก็ถึงเอ่อ กระเช้าขึ้น ยอดเขา titlis แล้วนะครับ ก็นั่งรถไฟมาแล้วต่อรถเมล์มาอีก ห้า นาทีก็ถึง นะ titlis เอ็กเพรส ก็สรุปค่าใช้จ่าย ของการขึ้น titlis นะครับ เก้าสิบหก ฟรังก์ ผู้ใหญ่สองคน เด็กลูกสองคน สี่ขวบกับหกขวบไม่เสีย ก็ประมาณ สามพันหก สามพันเจ็ด ได้ครับ ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นกระเช้ากัน
กระเช้า เดี๋ยวกระเช้าไม่ติดกันอ่ะ
เราจะขึ้นกระเช้ากันแล้วนะครับ มีโฆษณานาฬิกาทิโตนี่ ประเทศแห่งนาฬิกาจริงๆอ้าวไป
ต่อลูกต่อไปดิ
ขึ้นกระเช้ามาแล้วนะครับ เหมาเหมาลำเลยดู
เหมาลำ
มีเหมาลำมีแค่เรา
เดี๋ยวครับดูข้างหน้าสิ
ครับ ข้างหน้าลิลลี่ใช่ไหม โอเค
หมากำลังขึ้นแล้ว
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
เดี๋ยวมันจะขึ้นแล้วนะ ระวังนะ
เต้นไหม
ก็คือมันฟูขึ้นไปเลย
ปิดประตูแล้ว
มีความกลัวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
ขึ้นแล้วครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ว้าว
โอ้ยน่ากลัว
อันว่าก็ดู
โอ้วิวสวยมากครับ
แล้วก็อะไรต่อ
โอ้
สวยมากอ่ะ
เมืองเอนเกลเบิร์กครับเมืองหลังเรา
เรากลัวมาก
ในวันที่ฝนพรำ
เรากลัวมากครับ
ซึ่งบรรยากาศของเมืองเอนเกลเบิร์กนั้นสวยมากๆเลยครับ แต่เดี๋ยวเราจะแวะถ่ายรูปกันตอนกลับ
อ้าวหยุดกลางทางเฉยครับ เกิดอะไรขึ้น หยุดกลางทาง
ใช่ครับมันน่ากลัวมากครับ
ครับ
เจเต้นตุกๆเลยครับ
<laughs>
ไม่ใช่ครับมันไม่มีใครนั่งเลย
เกิดอะไรครับ
มีมาตกอ่ะ
หยุดนิ่งเลยครับ
ไม่ไปไหนเลยเหรอหรือว่าเราติดอยู่ในนี้ อืม
วิวระหว่างทางเต็มไปด้วยป่าฝนเขียวขจีสลับกับหิมะขาวโพลน ตอนก่อนใกล้จะถึงจุดที่สอง เราจะต้องแวะต่ออีกกระเช้าที่หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อให้เราได้มองเห็นวิวในแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
กระเช้าครับ โรแตสามร้อยหกสิบองศา
ตายเลย
ขาวโพลน
อย่างนี้ไอเดิร์เลยนะไอเดิร์เลย
แต่ตอนที่เราไปนั้นหิมะตกหนักมากเลยครับ เต็มไปด้วยหมอกและหิมะขาวโพลนเต็มไปหมดเลย
โอ้โห นี่คือ ยอด titlis วันนี้ครับ โอ้โหหิมะ <laughs> ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลย ดูครับ ขาวโพลนเต็มไปด้วยหมอกและหิมะ
เมื่อเรามาถึงยอดเขา titlis ได้รับข่าวร้ายว่า Cliff Walk ปิดเพราะหิมะตกแรงมากแอบเสียดายอยู่เหมือนกัน ก็เลยหามุมถ่ายรูปกันแล้วก็รีบเข้ามาในตัวอาคารเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่กันในห้อง พาโนรามาเลาส์นะครับ เป็นที่ทานข้าวที่กินข้าวของ titlis นะครับ นี่วันนี้เราจะมาดู อาหารกลางวันกันบนยอดเขา titlis โอ้โห มีอะไรครับวันนี้ โอ้โห
โชว์หน่อยโชว์ลุงซีหน่อย
นี่โรซ่าใจยา นี่
มีแกงพะโล้ด้วย อันนี้ยังค่ะอันนี้ยัง
เอออันนี้อันนี้ยัง อันนี้ยัง อันนี้ยังเตรียมตัว ของเรามีอะไรครับ นี่เรามีไข่ต้มสี่ฟอง
แล้วก็จะยา
ใจยา แล้วก็มีอะไร หนังไก่ น้ำพริกนรก
น้องชอบเอานี้เก็บไว้ในกระเป๋า
โอเค ทานข้าวกันครับ บ๊ายบาย
บาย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 
จะไปเข้า Glacier Cave แล้วนะครับ ถ้ำน้ำแข็ง โอ้ย หนาวมาก <laughs> โอ้ย ลื่นมาก หนาวมาก บรรยากาศครับ Glacier Cave <laughs> นี่ Air Force One ก่อนอยู่เหรอ <laughs>
ถ้ำธารน้ำแข็งความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ซึ่งเป็นธารน้ำแข็งอายุกว่า ห้าพัน ปี เก่าแก่มากๆเลยครับ จากนั้นไฮไลท์ของวันนี้เลยครับ ก็คือเราได้นั่งกระเช้าลงมาที่สถานี tubesee เพื่อเล่น Snow Fun Park ที่นี่แหละครับ ทั้งผู้ใหญ่และเด็กๆเนี่ยสนุกกันมาก
อ้าวไป บางกอดลูก
เป็นไง <laughs> สนุกมาก อากาศแบบฟ้าโปร่งพอดีเนาะกำลังดีเลย เล่นสไลเดอร์เป็นไงครับ สนุก <laughs> อันนี้เป็นอุโมงค์ทำอะไรเนี่ย อุโมงค์ทาขึ้นไปใช่ไหม โอเค นี่ เมื่อเราสไลด์ลงมาก็จะมีสายพานรางเลื่อน เพื่อพาทั้งเราและห่วงยางขึ้นมาด้านบน ตรงนี้เราเล่นกันเป็น สิบ สิบ รอบเลยครับ ไม่อยากจะเลิกกันเลยสนุกสุดๆ เรียกได้ว่าเด็กๆเนี่ยลืมหนาวกันไปเลยครับ จากนั้นเราก็ลงกระเช้ามาถ่ายรูปเล่นกันในเมืองเอนเกลเบิร์กลำธารสีฟ้าตัดสลับกับภูเขาสีเขียวสวยมากๆเลยครับ
วันนี้เราอยู่บนรถไฟกำลังย้ายเมืองจาก luzern ไปอีกเมืองหนึ่งที่สวยอีกเมืองหนึ่งเลยที่เป็น lake ทั้งสอง lake มาบรรจบกันก็คือ Interlaken เดี๋ยวเราจะไปไหนไปดูกัน
แผนวันนี้เราได้เช็คเอาท์ออกจากเมือง luzern นะครับเพื่อเดินทางไปยังเมืองเอ่อ Interlaken โดยรถไฟ ใช้เวลาเดินทางในประมาณ สอง ชั่วโมง นับเป็นเมืองในฝันเลยครับของใครหลายๆคน
หลังจากที่เรานั่งรถไฟจาก luzern มายัง Interlaken นะครับเราก็มาลงที่สถานี Interlaken ออสแล้วเราก็มาเช็คอินที่โรงแรม สิบโมงเช็คอินได้เลยมาดีมากเลยครับแล้วดูวิวของโรงแรมเราที่เราจองกันไว้คืนนี้นะครับโอ้โหวิวแบบสวยงามมากครับให้ดูเดี๋ยวให้ดูวิวกันครับวิวเมือง Interlaken นะครับโอ้ห้องน่ารักมากใช่ไหมครับน้องบันเอ้โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อไปดูกัน
เมื่อทำธุระส่วนตัวกันเสร็จเนี่ยเราก็พร้อมที่จะออกเดินทางไปยังสถานที่ต่อไป
ระหว่างรอเรือที่จะล่องแม่น้ำ Brienz นะครับในเมือง Interlaken ดูแม่น้ำข้างหลังสวยมากนั่นใช่เรือที่เราจะไปหรือเปล่าไม่รู้นะน่าจะใช่นะเรือออกรอบเที่ยงเจ็ดไปถึงนู่นก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงไปถึงตรงท่าเรือ Brienz ตรงนู้นแล้วเดี๋ยวเราไปไปขึ้นรถไฟสายโบราณกันต่อไปมาแล้วลำนี้นะครับที่เราจะล่องเรือ <laughs> ล่องทะเลสาบ Brienz นะครับรอบเที่ยงเจ็ด ไป เดี๋ยวไปขึ้นกัน เราก็อยู่บนเรือที่จะล่องทะเลสาบ Brienz แล้วนะครับ เรือออกรอบเที่ยงเจ็ดนาที ตอนนี้แดดเปรี้ยงเลย ตอนนี้อยู่ท้ายเรือ อันนี้จะเป็นเรือชั้นสอง เราใช้ Swiss Pass มาก็เดินขึ้นได้เลย ไม่ต้องไปซื้อบัตรแล้ว เดี๋ยวเขามาตรวจเราก็โชว์ Swiss Pass เอา โอเค ไปดูบรรยากาศกันไปครับ
พวกเราก็มานั่งกันข้างนอกเพื่อดื่มด่ำกับบรรยากาศครับ ถึงแม้ว่าแดดจะออกนะครับ แต่ก็ไม่ร้อนเลย อากาศดีมากๆ ทั้งสองฝั่งของทะเลสาบเนี่ยโอบล้อมไปด้วยภูเขา ต้นไม้สีเขียว และบ้านเรือนเล็กๆ ตลอดแนวทะเลสาบนะครับ สวยมากจริงๆ เป็นบรรยากาศที่ลงตัวสุดๆเลยครับ เมื่อล่องมาได้สักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นท่าเรือหมู่บ้าน Iseltwald นะครับ ซึ่งเป็น location นะครับถ่ายทำที่โด่งดังมากจากซีรีส์ Crash Landing on You นะครับ เป็นฉากที่สหายผู้กองลีจองยอกนะครับนั่งเล่นเปียโนอยู่ริมทะเลสาบ แต่เดี๋ยวเราไม่แวะลงที่นี่ครับ เราจะกลับมาเที่ยวกันอีกทีในตอนเย็นนะครับ เราล่องเรือมาลงที่สถานีสุดท้ายนะครับ สถานีเมือง Brienz เพื่อที่จะมาขึ้นรถไฟสายสุดคลาสสิกนะครับ brienz Rothorn Bahn ในรอบบ่ายสองนะครับ
ทีนี้ผมก็อยู่บนรถไฟสายโบราณนะครับ Rothorn Bahn จะเป็นรถไฟโบราณที่ ขึ้นไปด้านบนเพื่อชมวิวทะเลสาบ Brienz นะครับ ที่มีเส้นทางที่สวยงาม ก็สำหรับค่าตั๋วนะครับ เราใช้ Swiss Pass ลดครึ่งหนึ่ง ก็เหลือ สามสิบสอง ฟรังก์นะครับ ก็ตกประมาณพันกว่าบาท เด็กอายุต่ำกว่า หก ขวบ ขึ้นฟรี แล้วก็ หก ขวบขึ้นไปเสียนิดหน่อย ไปครับไป
เป็นรถไฟที่ล้อเฟืองแบบไอน้ำแห่งเดียวที่เหลืออยู่ของ Switzerland ครับ สุดยอดจริงๆ เส้นทางนี้เปิดใช้งานมาตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเก้าสอง หรือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีมาแล้วนะครับ นานมากๆ รถไฟสายนี้นะครับ เปิดให้บริการเฉพาะในช่วงหน้าร้อนของทุกปีนะครับ ปลายเดือนพฤษภาถึงปลายเดือนตุลาเท่านั้นนะครับ โดยขบวนรถไฟหัวจักรไอน้ำที่จะพาเราขึ้นไปสูง เพื่อชมทัศนียภาพของทะเลสาบ Brienz นะครับ เคลื่อนผ่านไปยังแนวไหล่เขาระยะทาง เจ็ดจุดหก กิโล ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ซึ่งในช่วงที่เราไปนั้นยังอยู่ในช่วงปลายเดือนพฤษภานะครับ เพิ่งเปิดได้ไม่นาน สถานีสุดท้ายยังไม่สามารถขึ้นไปชมได้ เนื่องจากยังมีหิมะอยู่มากนะครับ แอบเสียดายอยู่เหมือนกัน ซึ่งเขาจะพาเราเนี่ยมาลงสถานีก่อนสุดท้ายนะครับ และสามารถลงไปเดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูปชมวิวทะเลสาบ Brienz ได้นะครับ
นี่นะครับ เป็นรถไฟที่เรา ลง เอ้ย ที่เราขึ้นมา Brienz Rothorn Bahn นะครับ สวยมาก สวยสมคำล่ำลือครับ เปิด แค่ เอ่อ เฉพาะหน้าร้อนครับ วันที่เรามานี่ก็เพิ่งเปิดพอดี ดูทางเดินครับ สวยงามมาก ดู
มา
วิว
มาหนูอยากถ่ายอ่ะ
นี่คือวิวด้านบนนะครับ สวยมากครับ เราเดินมาจากตรงนู้นครับ Lake Brienz
แล้วก็สถานที่ต่อไปที่เราจะไปนั้นก็คือหมู่บ้าน Iseltwald นะครับ
เอาละครับเราถึงสถานที่ถ่ายทำซีรีส์ดังเกาหลีนะครับ Crash Landing on You นะครับ สหายผู้กองลีจองยอก นี่นะครับ เป็นสะพานที่พระเอกมานั่งเล่นเปียโน นี่มีการเก็บค่าเข้าแล้วครับ ห้าฟรังนะครับ นี่ครับ นี่ ที่พระเอกมานั่งเล่นเปียโนแล้วนางเอกนั่งเรือผ่านนะครับ
มันไปห้องนี้เล่นเล่นเล่น
ทะเลสาบเรียนส์
ทำหน้าตลก
ก็เป็นบรรยากาศ
ไม่เล่นไม่เล่นอะไรทั้งนั้น
บริเวณหน้าโรงแรมสแตนโฮเทลนะครับ นี่ มีนักท่องเที่ยวชาวเกาหลี อินเดียนะครับ แล้วก็มีคนเอเชียเยอะแยะมากมาย โอเค เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูกัน เขาบอกว่าถ้าตอนกลางวันเนี่ย จ่ายห้าฟรัง แต่ก็คนยาวเหมือนกัน เพราะว่าตอนกลางวันจะถ่ายรูปสวยกว่านี้ ตอนนี้ถ่ายเหมือนจะย้อนแสงหน่อยๆ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เรามีเวลาแค่นี้ บรรยากาศสวยมากครับ
ขอทางนี้ให้ดีทางนี้สวยสุด sorry sorry
<laughs> Sorry
sorry sorry จะถ่ายรูปใช่ไหม
สวยมาก
ที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่เอกชนนะครับ ได้รับความนิยมมาก จึงมีการติดตั้งเครื่องหยอดเหรียญนะครับ เก็บค่าเข้า ห้า ฟรัง เพื่อเข้าไปถ่ายรูปข้างในนะครับ อี พี หน้าเรายังอยู่กันที่ Interlaken แต่เราจะไปลุยกันที่ Kandersteg เพื่อไปเที่ยวโอชิเดนซีวิวอลังการมากๆ ห้ามพลาดเลย